วันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติพี่เจี๊ยบแวะมาเยี่ยม วันนี้มีกาแฟโปรดพี่เจี๊ยบเลย
ค่ะ โอ้ขอบพระคุณมากค่ะ
ทานด้วย เลย พี่เจี๊ยบอะไปฟังคุณเปิ้ลพูดมาล่าสุดในงาน Thailand 2021 ชอบมากๆก็เลยเกิดไอเดียว่าวันนี้อยากจะมานั่งคุยกันเพราะว่าหลายๆท่านก็คงเจอกับปัญหา ในปีที่ผ่านมาที่บอกว่าเป็น challenge มากๆเนาะ 2021 เขาบอกว่าจะโหดกว่าเดิมอีกคุณเปิ้ลในฐานะ CEO ของแบงค์ที่ใหญ่มากๆ contribute ให้กับ GDP ของประเทศ เยอะมาก มีการรับมือกับ สิ่งที่กำลังจะเกิดยังไงบ้างคะ
อย่างแรกก่อน เชื่อว่าปีหน้าจะดีกว่าปีนี้นะคะ เพราะว่าเรามี survey ลูกค้าไป
ค่ะ
ลูกค้ากลุ่มที่เข้ามาตรการช่วยเหลือไปเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยเขาก็ตอบ survey มาว่าเขาสามารถออกจากมาตรการคือกลับไปจ่ายเหมือนเดิมได้เนี่ยพอสิ้นเดือนตุลาเนี่ยค่ะเราก็จับ
ค่ะ
Data มาดู 73% หรือกว่านั้นเนี่ยค่ะ เขากลับมาจ่ายได้อย่างนั้นจริงๆกับอีกโจทย์หนึ่งก็คือว่าลูกค้าเปลี่ยนไป
ใช
นะคะคาดเดาไม่ได้เลยพฤติกรรมเปลี่ยนไปยังไงก็คือเขาดิจิทัลมากขึ้นเยอะเลยช็อป
่
e-commerce social commerce social เยอะมากค่ะ social commerce
อ๋อ โซเชียลเยอะมากค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมเปลี่ยนไปเยอะ
ค่ะ
เราคงต้องจับตาดู
คุณเปิ้ลบอกว่า แบงค์นะคะมีการเตรียมพร้อมรับมือด้วยคำว่า 3 RE ก็จะมีตัว Reimagination Resilient
Risk ค่ะ ใช่ค่ะ reform ค่ะ
แล้วก็ Reform แล้วคุณเปิ้ลพูดถึงการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาคุณเปิ้ล นำเอาเทคโนโลยีมาใช้ยังไงบ้าง
เรื่อง resilient เนี่ยก็คือเราต้องทนทานผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะอันนี้เพราะนั้นเปิ้ลขออนุญาตไม่พูดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
reimagine เนี่ยถ้ามองเรื่องเทคโนโลยีก่อนมองไปข้างหน้าเนี่ยค่ะเทคโนโลยีมันน่าจะเป็นเรื่องหลักนะคะเป็น core operating system ของเราเลยเรื่อง
ค่ะ
Data เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญก็ในเชิง strategy ของแบงค์เนี่ย ธนาคารดูแลลูกค้ากลุ่ม SME มากที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
แต่เราก็ยังมี segment เล็กๆที่เรายังไม่ได้เข้าไปและเราก็ยังไม่เข้าใจด้วย
ค่ะ
สิ่งที่เราอยากไปคือไปตอบโจทย์กลุ่มเหล่านั้น ซึ่งสิ่งเดียวที่จะทำให้เราทำได้คือเทคโนโลยีพอเราเห็น Data ของกลุ่มนี้เราจะเข้าใจชีวิตเขามากขึ้น
ค่ะ
เทคโนโลยีทำให้ต้นทุนถูกลงแปลว่าเราคิดราคาเขาได้ถูกลงด้วยนี่คือเรื่องของ financial inclusion เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง reimagine ใหม่หมดวิธีการ acquire ลูกค้า
ค่ะ
กลุ่มนี้วิธีตามหนี้
อ่า
ก็ต้องต่างไปเพราะฉะนั้นนี่คือการ reimagine ใหม่ทั้งหมดพอ reimagine ได้แล้ว reform ค่ะก็คือ implement ให้เกิดขึ้นก็เทคโนโลยีก็ data นี่แหละค่ะ
ค่ะพี่เจี๊ยบในฐานะคนที่อยู่ใน แวดวงของเรื่องเทคโนโลยีเจอปัญหาเยอะมากคือบุคลากรในองค์กรไม่พร้อม รับการเปลี่ยนแปลงคุณเปิ้ลให้ความสำคัญกับคนมากๆเพราะฉะนั้นเอาสองอย่างนี้มาบวกกันแล้วเราสามารถที่จะนำพาองค์กรโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรที่ยังไม่กล้าที่จะเอาเรื่องของ Digital Transformation มาใช้จริงๆ เราจะเอามาใช้ยังไงคะ
คือจริงๆแล้วอะค่ะเทคโนโลยีต้องไปกับคน
ค่ะ
และเทคโนโลยีเนี่ยไปอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีความหมายหรอกถ้ามันไม่ได้ตอบโจทย์วัตถุประสงค์อะไรสักอย่างนะคะคราวนี้คนบวกเครื่องเนี่ยหรือเรียกว่า
จริง
augmented technology คือไปด้วยกัน
ค่ะ
ถ้าเรามีวัตถุประสงค์ มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราอยากทำอย่างนี้
อืม
และเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ทำให้เราทำได้ดี
อ่า
ทำได้ตอบโจทย์ได้มาก ตอบโจทย์ได้เร็วและราคาถูกนะคะ แต่ purpose คือตรงนั้น
ค่ะ
เทคโนโลยีเป็น enabler ที่ดีที่สุดอันหนึ่งที่จะช่วยเราได้ คนน่าจะยอมรับมากขึ้น แต่บางเรื่องเนี่ยพอเหตุการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วต้อง unlearn ก่อนแล้วเราก็เรียนรู้ใหม่ค่ะแล้วก็ค่อยค่อยๆไปด้วยกันกับพนักงานค่ะเรื่องพวกนี้ต้องสื่อสารเยอะๆ
ค่ะ อืม
นอกจากสื่อสารแล้วก็ต้องมีองค์ประกอบหลายเรื่องค่ะ training
ค่ะ
เรื่องของการให้รางวัล
อ่า
หรือ ทั้ง recognize หรือหลายๆเรื่องค่ะ ต้องประกอบกัน
ต้องไปด้วยกันหมดเนาะเพราะฉะนั้นปีหน้าไม่ได้แย่กว่าที่คิด แล้วเราก็เชื่อว่าเทคโนโลยีทำให้เราสามารถที่จะก้าวผ่านตรงนี้ได้แต่ต้องไม่ทิ้งคน
ค่ะ ต้องไม่ทิ้งค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้ค่ะ เราผ่านวิกฤตมาไม่รู้กี่รอบแล้วเปิ้ลทำงานมาก็ไม่อยากบอกเลย
ค่ะ
30 กว่าปีแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ พอๆกันพอๆกัน
ผ่าน พอกัน
ค่ะ
<laughs> ก็ผ่านวิกฤตมาไม่รู้กี่ครั้ง เราก็ผ่านมาได้
จริง
นะคะ จะเหนื่อยจะยากยังไงเราผ่านมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคือจะบอกว่าทุกวิกฤตเนี่ยเดี๋ยวเราก็ผ่านไปค่ะ
ค่ะ
ทุลักทุเลหรือจะอะไรเดี๋ยวเราก็ผ่านไปค่ะ แต่โจทย์มันคือว่าเราต้องเรียนรู้
เราต้องเรียนรู้
ว่าเราได้อะไรจากมัน และถ้าวิกฤตแบบเดิมเกิดขึ้นอีก ปัญหาเดิมมันจะต้องไม่เกิดขึ้นกับเรา
จริง
มันอาจจะเกิดวิกฤตและเราอาจจะเจอปัญหาใหม่ แต่เราจะสู้มันไปแล้วเราก็จะเรียนรู้
ค่ะ
นะคะ
เราจะผ่านมันไปด้วยกันเนาะ
ใช่
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่สละเวลา ต้องเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่เจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บอย
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบ
ขออนุญาตมาเยี่ยมออฟฟิศหลักๆค่ะมาขอให้พี่เลี้ยงกาแฟทราบว่าที่นี่กาแฟอร่อย
โอ้โห เสนอกาแฟอเมซอนนะครับกาแฟเย็น
โอ้ ขอบพระคุณมากค่ะ
ทานด้วยกัน
ค่ะ
<laughs> ดีใจที่มาเยี่ยมและคงอาจจะมี topic มาคุยกันใช่ไหมฮะเจี๊ยบ
ใช่ ในฐานะของคนที่ Run องค์กร run ธุรกิจนะคะ
ครับ ครับ
หนักหนาสาหัสมากปีที่ผ่านมาเนี่ยเจอสถานการณ์โควิดเจออะไรต่างๆพี่บอยทำยังไงในสภาพที่สถานการณ์แบบนี้แต่พี่โตได้ 130% น่ะ
ความว่าหนักของคนอื่นแต่เป็นโอกาสของ trading เพราะว่า trading เนี่ย ชอบความผันผวนนะครับ
ชอบความผันผวน
ใช่คือธุรกิจ trading เนี่ยถ้าเป็นธุรกิจที่ราคานิ่งอยู่ในระดับเดียวต่อเสมอๆเนี่ยยากมากที่จะหากำไรได้ในขณะเดียวกันก็ราคาผันผวนก็ยากในการบริหารจัดการ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เรามีก็คือการที่เรามี discipline ในการทำงาน
ค่ะ
เพราะว่าเวลาราคาลงอย่างรุนแรงเนี่ยเราก็สามารถที่จะ resilient ได้ หรือว่าสามารถที่จะยืนอยู่บน position ที่เป็นบวกได้
เจี๊ยบเคยฟังพี่บอกว่าเวลาที่จะต้องตัดสินใจเนี่ยจะต้องใช้ข้อมูลที่เป็น real time
ใช่ครับ
พี่ใช้คำว่า real time reaction to market แสดงว่าต้องเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรา run operation เป็นแบบ one global book one global control และ
ค่ะ
one global information ปตท Trading มีออฟฟิศอยู่ในหัวเมืองหลักๆ หรือว่าเป็น trading hub หลักๆนะครับ ก็คือแน่นอนในประเทศไทย
ค่ะ
ในสิงคโปร์ที่เป็น pricing hub แล้วก็ในลอนดอนนะครับ
ค่ะ
ใน UAE ในสหรัฐอเมริกาซึ่งเปิดอยู่ เราต้องทำงานร่วมกันให้เป็นหนึ่ง เราเรียกว่า one global book แล้วก็ one global control ถ้าเราจะ run operation ที่มีปริมาณการค้าขายเยอะขนาดนี้เราต้องรวมศูนย์ให้ได้
ค่ะ
one standard เดียวกัน แล้วก็ one global information ก็เป็นการ sharing information โดยเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการ sharing information ด้วยครับผม
ค่ะเทคโนโลยีไม่ใช่คำที่ใหม่ สำหรับปตท. Trading
ครับ
และคนคือ asset
ใช่ครับ
พี่เอาตรงเนี้ยมา take action จริงๆแล้วทำให้คนเนี่ยได้เรียนรู้จริงๆอยากทราบเลยค่ะ
ครับ ครับ Key success ของ trading มีอยู่ 3 อย่าง อย่างแรกคือ decision making หรือว่าระบบในการตัดสินใจจะต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว อันที่ 2 ในเรื่องของ process กระบวนการตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพนะครับ process นี้ต้องชัดเจน
ค่ะ
อันที่ 3 ก็คือบุคลากรหรือว่า people คนเนี่ยเป็น asset ของ trading ที่สำคัญ สิ่งที่จะ challenge เราเราจะทำไงให้คนเนี่ยทำธุรกิจเพื่อเพิ่ม value ขึ้นให้ได้
แล้วเจี๊ยบก็ประทับใจกับห้องที่พี่บอกว่าพี่ drive efficiency มีห้อง
ใช่ครับ
49 พี่มีคอนเซปต์พวกนี้ยังไงคะ
คือคอนเซปต์เนี่ยคือไม่แน่ใจว่าคนอื่นคิดเหมือนผมหรือเปล่านะพี่ คือการประชุมนานๆมัน
ค่ะ
suffer นะ ปัญหาตัวผมเองที่ไม่ชอบประชุมนานก็มาใช้ business unit ที่เราทำก็คือสร้างห้องขึ้นมาเราเรียกห้อง 49 minute คนชอบถามทำไม 49 minute
ค่ะ
คือผมก็พยายามมองว่าเวลาเท่าไหร่ แต่แน่นอนว่า 1 ชั่วโมงห้ามเกินอ่ะ
ค่ะ
เอา 49 แล้วกันเพราะผมชอบตัวเลข 49 ผมมองว่าการประชุมที่limit
อ่า
เวลาเดินเข้าไปเนี่ย เปิดไฟแป๊ะหนึ่ง มันจะ track เวลาเลยทันทีถอยมา 49 แล้ววิ่งมาเรื่อยๆจนถึงศูนย์
เห็นแล้ว คำถามสุดท้ายค่ะพี่ และเจี๊ยบคิดว่าเป็นคำถามที่มันอยู่ในใจ
ครับ
ของผู้บริหารของหลาย ๆ องค์กรเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยคือคำว่า Digital Transformation แต่จริง ๆ แล้วเราก็จะเจอ
ครับ
ในเรื่องของคนที่อาจจะไม่พร้อม
ครับ
ปีหน้าค่ะ พี่มี plan อะไรที่จะ drive องค์กรให้มากกว่า 130%
ครับจะต้อง drive ไปกับเทคโนโลยีต้องเปลี่ยน mindset ของคน ความจริงมันอยู่ใน core value ของเรา ผมเองในฐานะเป็นรองกรรมการผู้จัดการทางการค้าระหว่างประเทศก็นำมาปฏิบัติอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะ align กับสิ่งที่เราทำเพราะว่าสิ่งที่ challenge ผมที่สุดคือว่าการแชร์ information เพราะการที่เรามีออฟฟิศใน trading hub ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
challenge คือว่าจะทำไงให้ information เนี่ย transfer อย่างรวดเร็วบน real time ถ้าเราสามารถ
ค่ะ
connect ข้อมูลถึงกันเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้ทันทีไม่ต้องมานั่งรอประชุมอะไรเงี้ย
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เรามองว่าต้องปรับ process ในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ความจริง IBM มาช่วยเราเยอะนะครับในเรื่องนี้ต้องขอบคุณ
ค่ะ โอ้ต้องขอบพระคุณมาก
IBM มาก ที่ช่วยพัฒนาตรงนี้ขึ้นมานะครับ
ๆเลยค่ะ แสดงว่า ทีมของพี่บอยเนี่ยเป็นทีมที่นำเอาข้อมูลมาใช้หรือที่เขาเรียกกันว่า data today is the new oil
ใช่ครับใช่ครับ
จริง ๆ ค่ะโอ้ยวันนี้ต้องขอบพระคุณมาก
ครับ
ๆ เลยค่ะพี่บอย
ขอบคุณมาก
คือเจี๊ยบมาเองเจี๊ยบก็ได้เรียนด้วย
ครับ
ทันทีที่ย่างก้าวเข้ามาวันนี้ต้องขอขอบพระคุณจริง
ผมดีใจ
ๆค่ะ
ที่มีโอกาสได้เจอพี่เจี๊ยบแล้วดีใจที่ได้มีโอกาสได้ อธิบายให้พี่เจี๊ยบทราบผมดีใจขอบคุณพี่เจี๊ยบจริงๆครับที่อุตส่าห์มาเยี่ยมวันนี้
โอ้ขอบพระคุณมากค่ะ
ไม่ทราบกาแฟอร่อยไหม
ชอบอร่อยเสมอต้นเสมอปลายค่ะ
ครับโอเคขอบคุณจริงครับพี่เจี๊ยบครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะพี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะพี่เล็ก
บ
วันนี้ต้องขออนุญาตค่ะ บุกบ้าน AIS เดินทางมาไกลมาก คือจะมาชวนทานกาแฟ เอากาแฟมาฝากค่ะพี่
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ทราบว่าพี่ชอบกาแฟ
ครับ
กาแฟของเขาดีนะคะ
partner เราเอง Amazon
ใช
ครับผ่มครับ
ใช่ รับมือกับสถานการณ์โควิดมาระยะหนึ่งละ เจี๊ยบอยากจะปรับทุกข์คิดว่ามานั่งคุยกันกับพี่เล็ก เพราะว่าเจี๊ยบอ่านหนังสือค่ะ
ก
เจี๊ยบอ่านหนังสือจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
็
แล้วก็ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาอันเนี้ย เจี๊ยบมีคำถามเยอะเลย คราวนี้เนี่ยการเตรียมความพร้อมของ AIS อะค่ะ พี่เตรียมยังไงบ้างที่เจี๊ยบสามารถนำไปใช้ได้ค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบมากนะครับที่ให้เกียรติผมแวะมาถึงบ้าน
ค่ะ
AIS นี้เลยนะครับก็อย่างที่เรียนผมว่าไม่ใช่เฉพาะ
ค่ะ
AIS อย่างเดียวนะครับทุกองค์กรเนี่ยคงมีปัญหาเหมือนกันหมดเราคงไม่ไปพูดถึงรายละเอียดของโควิดละ พูดถึงว่าหลังจากที่เราผ่านวิกฤตมาได้ในช่วงหนึ่งนะฮะต่อไปจะเป็นอย่างไรนะฮะตรงนี้เป็นสิ่งที่ทุกองค์กรมีความท้าทายแม้กระทั่ง
ค่ะ
AIS เองก็มีความท้าทายถึงแม้ไม่มีโควิดก็ตามนะฮะเราก็เจอสภาพแวดล้อมต่างๆที่เปลี่ยนไปอย่างมากเช่นพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนไปนิสัยคนเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างมากมายเลยเราเคยทำแบบนี้แล้วสำเร็จแล้วเราบอกว่าเราจะทำแบบเดิมแล้วสำเร็จนะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับและที่สำคัญมากๆในวันนี้นะถึงแม้เราอยากเป็นผู้นำอยู่นะครับคู่แข่งก็เข้ามาใกล้ชิดกับเรามากอะไรที่เราทำได้เขาก็ทำได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนมันก็มีคนไล่ตามอยู่ตลอดเวลางั้นเนื่องจากผู้บริโภคเปลี่ยนนะครับคู่แข่งก็แข็งแรงขึ้นฉะนั้นเราเองนะมีอย่างเดียวคือต้องปรับปรุงตัวเอง
ค่ะ จริง ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
ปรับปรุงตัวเองอย่างไรจะต้องทำงานนะครับที่มีอยู่เดิมนะฮะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
ภายใต้ resource ที่ใช้ต้องน้อยลงด้วยวันนี้ผมบอกไม่ได้
อ่า ทำไม่ได้ละ
นะครับทำไม่ได้ไอ้
อันนี้จริง
12,000 คนเนี่ยแหละครับผมจะต้องตัดออกมานะครับให้มาทำของใหม่ไอ้คนที่เหลือเนี่ยไอ้ทำของเก่านั่นหมายความว่าเขาต้องทำงานภายใต้
ค่ะ ค่ะ
resource ที่น้อยลงอันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนอกจากต้องทำงานเดิมนะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นไอ้คนที่มาทำของใหม่เนี่ยก็จะต้อง reskill พัฒนาตัวเองเพราะธุรกิจใหม่นะครับมันไม่เหมือนของเดิมนะครับงั้นสิ่งที่อยากจะบอกพี่เจี๊ยบก็คือว่า
อืม อืม
AIS เองเนี่ยเป้าหมายคงเดิมนะครับทำให้มัน
ค่ะ
efficient มากขึ้นภายใต้ resource ที่น้อยลงและ resource ที่เหลือเราไม่เคยตัดคนนะไม่เคยไล่คนออกแต่คนที่อยู่น่ะต้องปรับตัวให้ได้ถ้าปรับตัวไม่ได้ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันอันนี้เป็น message ที่สื่อสารชัดๆนะครับ
ค่ะ แต่พี่เล็กพูดถึงคำคำหนึ่ง หลายๆคนคุ้นเคยกับคำว่า IQ EQ พี่พูดถึง
DQ ใช่ครับใช่ครับ
DQ ใช่อยากทราบเพิ่มเติมมากกว่าในหนังสือค่ะพี่มองตรงนี้ยังไง
คืออย่างนี้ครับดิจิตอลเข้ามาเทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามามันกระทบกับวิถีชีวิตของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเราจะชอบไม่ชอบมันมันก็อยู่กับเราแน่นอนที่เวลาอยู่กับเรานะฮะเราก็ต้องใช้มันให้เกิดประโยชน์นะฮะไม่ใช่ใช้มันในทางที่ผิดนะในสมัยก่อนเราวัดการเรื่องความฉลาดทางอารมณ์วัดการที่ฉลาดทางปัญญาก็คือ
ค่ะ อืม
IQ นะอารมณ์ก็
ค่ะ
EQ ผมเสนอดิจิตอลขึ้นมาเนี่ยเป็นความฉลาดทางดิจิตอลพูดง่ายเมื่อเราใช้ดิจิตอลเนี่ยเราต้องใช้ให้ถูกทิศถูกทางด้วยเพราะมันเหมือนอะไรมันเหมือนอาวุธนะ
ค่ะ อืม พี่บอกว่าต้องใช้ให้เป็น
ต้องใช้ให้เป็นดิจิตอลเนี่ยถ้าใช้มันให้เป็นมันจะเป็นประโยชน์มหาศาลแต่ใช้ไม่เป็นเนี่ยนะมันจะเป็นโทษไม่ใช่โทษกับคนอื่นอย่างเดียวนะอาจจะโทษกับตัวเราเองก็ได้
พี่จะพูดถึงคน นะคะที่เป็นหัวใจสำคัญของเจี๊ยบเนี่ย IBM 109 ปีนะคะองค์กรที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน คนที่อยู่กับเรามานานๆเวลาที่เราต้องเปลี่ยนโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้มันมีคำว่า new normal มีคำว่า different normal มาเวลาที่พี่เจอกับเหตุการณ์แบบนี้ที่แม้แต่คนในองค์กรเองนะคะก็ไม่สามารถที่จะปรับหรือเปลี่ยนไปในทิศทางที่พี่ต้องการทำพี่มีคำแนะนำอะไร ให้เจี๊ยบบ้าง
ผมชื่นชม IBM ฮะ
ค่ะ
IBM เนี่ย100 กว่าปีนะครับ
ค่ะ
จริงๆ IBM เปลี่ยนหลายยุคหลายสมัย ผมเนี่ยเติบโตมากับ IBM เลยนะครับ เป็นผู้ยิ่งใหญ่
ค่ะ
ในโลกที่เปลี่ยนไปฮาร์ดแวร์มีความสำคัญน้อยลง IBM ก็ transform ตัวเองได้กลับมาให้บริการเรื่อง service ทำนองเดียวกันกับ
ค่ะ
AIS เหมือนกันฮะ เราแข็งแรง
ค่ะ
mobile ผมอยากทำ Digital Service Provider ก็ต้องเปลี่ยนเรื่อง reskill เรื่องจัดคนเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ฮะ AIS เนี่ยวันนี้ยังประสบความสำเร็จอยู่นะ การที่ไปบอกให้คนซึ่งประสบความสำเร็จอยู่เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมันฟังแล้วเนี่ยแปลกๆนะเอ้ยฉันทำแล้วยังกำไรอยู่ทำไมต้องเปลี่ยน
ค่ะ จริง
สิ่งสำคัญมากๆที่ผมอยากบอกก็คือว่าต้องสื่อสารให้เขาเข้าใจจริงๆ บริษัทที่ใหญ่กว่าเราในโลกเนี่ยนะครับเขาเองเนี่ยยังล้มหายตายจากไปได้เลย AIS เป็นใครนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะล้มหายตายจากไปได้
ค่ะ
ที่พอทำไปปุ๊บนะฮะเราบอกเข้าไปเนี่ยจะทำให้เขารู้สึกยังไง
ค่ะ
การที่ engage เขาให้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับก็จำเป็นมากนั้นการ
ค่ะ
communicate เนี่ยจำเป็นจะต้อง communicate บ่อยๆ ซ้ำๆซากๆเพื่อให้เขารู้สึกนะรู้สึกแล้วก็มีส่วนร่วมในการที่จะร่วมมือกันปรับปรุงแก้ไขนะ
ค่ะ ชอบมาก
ทั้งหลายทั้งสิ้นต้องใช้เวลานะครับต้องใช้เวลา
ชอบมากเลยวันนี้ด้วยสภาพที่เปลี่ยนไป 2021 กำลังมาค่ะพี่มีคำแนะนำอะไรให้กับผู้บริหารองค์กรที่อยู่ข้างนอกในเรื่องของการปรับหรือแม้แต่เปลี่ยน business model พี่นำเอาเทคโนโลยีมาใช้แล้วพี่ก็เปลี่ยนคน หรือปรับปรุง reskill คนในองค์กรของพี่ค่ะถ้าปีหน้าจะให้คำแนะนำเขา สั้นๆ3ข้อพี่แนะนำอะไรบ้าง
คือหนึ่งเนี่ยต้องรวดเร็ว ความรวดเร็วในปีหน้านะโดยเฉพาะเรื่องดิจิทัลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองนะครับก็คือว่าอย่ากลัวผิด แม้กระทั่งผมเองผมก็ทำผิดนะแต่เราเองต้องสร้าง
อืม ค่ะ
culture ว่าเมื่อทำผิดแล้วเนี่ยอย่าไปลงโทษเขาผิดเนี่ยเอามาปรับได้และที่3อยากให้ทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตถ้าเป็นมืออาชีพจริงๆอะไรต่างๆเหล่านี้เราจะต้องทำเพื่อองค์กรเราจริงๆนะครับไม่มี
ค่ะ ค่ะ
agenda ส่วนตัวนะครับงั้นถ้าผมอยากฝากนะองค์กรจะรอดได้เนี่ยอยากให้เร็วนะครับแล้วก็อย่ากลัวผิดนะที่สำคัญจะต้องซื่อสัตย์สุจริตด้วยนะครับ
ซื่อสัตย์ ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะเป็นการบุกบ้านเยี่ยมบ้านที่เจี๊ยบได้ประโยชน์ไปด้วยจริงๆต้องขอบพระคุณพี่เล็กที่สละเวลานะคะให้เจี๊ยบวันนี้มากๆค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ การที่พี่เจี๊ยบได้เป็นตัวแทนมาเยี่ยม บุกบ้านของ3 CEO นะคะวันนี้เราได้รับบทเรียนเยอะมากมายทีเดียวค่ะ ถ้าให้สรุปนะคะจาก3องค์กรที่พี่เจี๊ยบได้มีการพูดคุยวันนี้ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปละ การนำเอาเทคโนโลยีมาปรับใช้ให้เป็นประโยชน์ ในเรื่องของการ drive digital transformation แล้วก็ข้อสำคัญค่ะ บุคลากรในองค์กรเอง วันนี้ต้องบอกได้ว่าทั้ง 3 องค์กรที่ใช้เป็นแบบอย่างให้ความสำคัญในเรื่องของเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ reskill ในเรื่องของการ retrain ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อยู่ในองค์กรนานแค่ไหน การให้ความสำคัญในเรื่องของการทำดิจิทัลตามเทคโนโลยีตรงนี้ให้ทัน Data วันนี้คือ New Oil หรือเป็น New Asset วันนี้ Cloud คือเครื่องมือที่นำมาใช้ AI เป็นสิ่งที่องค์กรนำมาใช้เป็นตัวเร่ง และระบบ Security หรือการรักษาความปลอดภัยทุกองค์กรให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ คิดว่าการเยี่ยมชม CEO ทั้ง 3 บ้าน น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ